ล่าสุดนะครับนะ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนาะกุนซือของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เนาะชี้ว่าการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยฤดูกาลนี้เนาะนะมีหลายทีมที่มีศักยภาพในการต่อสู้กันได้นะโดยเรือใบเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงในณขณะนี้เนี่ยเตรียมเปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์พูลนะซึ่งเป็นทีมอันดับ2เนาะซึ่งถูกมองว่าเป็นคู่แข่งที่จะแย่งแชมป์กันแต่นะเป๊ปก็ยังเชื่อว่ามีหลายทีมที่สามารถคว้า trophy ได้มาครองในฤดูกาลนี้แล้วนะเมื่อถูกถามว่าลิเวอร์พูลนะจะเป็นผู้ท้าชิงที่ใกล้เคียงที่สุดของแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้หรือไม่นะทางกุนซือชาวสเปนเนี่ยกล่าวว่าแน่นอนนะผมคิดว่าอาร์เซนอลก็ด้วยเช่นกันนะพวกเขาแข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวนะกับสเปอร์แม้ถึงแม้ว่าจะแพ้มา2เกมหลังนะผมก็คิดว่าเขาก็ยังอยู่ในจุดนั้นด้วยนะเชลซีเนี่ยเล่น1เกมต่อสัปดาห์มีคู่แข่ง4หรือ5ทีมนะที่สามารถแย่งแชมป์กันได้นะครับนะนิวคาสเซิลนะอาจจะอยู่ร่วมด้วยนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นอย่างมากนะตอนนี้นะครับนะนั่นคือคำพูดของทางกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนาะที่พูดถึงทีมต่างๆในพรีเมียร์ลีกนะที่มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ด้วยกันทั้งนั้นนะครับนะ